สวัสดีครับ ผมนายณัฐทอง พลกูล รหัสนักศึกษา 5300513 นะครับ จะมารายงานวิชาเรื่องวิชา ads151 นะครับ เรื่อง Marketing Plan rayban นะครับ วิเคราะห์สถานการณ์นะครับ rayban ได้มีช็อปในห้างต่างๆ ที่หรูหราทำให้สินค้ามีรสนิยมดีดูดีมีระดับนะครับ ส่วนใหญ่ในไทย rayban ไม่ทำการตลาดหรือประชาสัมพันธ์ ส่วนใหญ่เป็นการสื่อสารปากต่อปากหรือ ให้คนดังใส่กันนะครับ เพื่อจะได้ เห็นลุคที่ดูดีของ rayban นะครับ ส่วนคู่แข่งคนสำคัญของ rayban ก็คือ Oakley นะครับ SWOT นะครับ จุดแข็งนะครับ rayban เป็นแว่นตากันแดดที่เก่าแก่และมีคุณภาพ ดี จึงเชื่อถือได้นะครับ จุดอ่อนมีการทำการตลาดน้อยในประเทศและในเอเชียนะครับ ส่วนมากทำการตลาดในยุโรปมากกว่านะครับ อุปสรรค rayban เป็นแว่นตาที่นิยมกันมาก จึงมีของก๊อป เยอะนะครับ ส่วนโอกาสตอนนี้ แว่นตากันแดดไม่ใช่แว่นตากันแดดธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เป็นแว่นตากันแดดใส่แฟชั่นด้วยนะครับ กำหนดวัตถุประสงค์นะครับ มีการเปิดช็อปที่มากขึ้นเพื่อตอบสนองต้องการของลูกค้านะครับ วัยรุ่นสมัยใหม่อาจมองแว่นตา rayban ว่าเชยนะครับ เพราะเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ แต่ rayban จึงได้เพิ่มกลยุทธ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆ ให้ทันสมัยขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของวัยรุ่นนะครับ กลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ เป้าหมายคือ วัยรุ่น วัยตั้งแต่ 18 ถึง 40 ปีขึ้นไปนะครับ ที่มีรายได้ 10,000 บาทขึ้นไป ระบุตำแหน่งสินค้านะครับ สินค้าที่มีคุณภาพและราคาสูงนะครับ
มึงทำยังไงเลย
ส่วนผสมทางตลาด 4P นะครับ
กันเหรอ
P ตัวแรก Product นะครับ มีคุณภาพดีทนทาน มีหลายทรงเป็นแว่นตาแฟชั่นนะครับ
กันเร็วๆ แล้วก็
P Price นะครับ มีราคาสูง
วงจรชีวิตสินค้า
เหมาะสมกับแบรนด์ที่ดีมีคุณภาพนะครับ
วงจรน่ากำลังผสม
ส่วน P Place นี่มีช็อป
เฮ้ยแต่กูเหลือ
ต่างๆ ตามห้างหรูๆ
นะกูเหลืออีกนานแล้ว
เพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้สูงนะครับ P Promotion ส่วนมากจะมีการลดราคาซะมากกว่านะครับ
เหลือสองนางเนี่ย
โปรแกรมการตลาด rayban แว่นตากันแดดแฟชั่น เมื่อมีคนต้องการแว่นตากันแดด จะนึกถึง rayban เป็นอันดับต้นๆนะครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ